สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแจ่วฮ้อนนะคะ อ่า โอเค มาดูเลยค่ะ วันนี้เราได้อะไรบ้าง เป็นเนื้อรวมนะคะ มีสะใบายนาง สันคอหมู อ่าดูค่ะปึ๊บ แล้วก็สามชั้น อันนี้เป็นเนื้อโคขุนนะคะ อ่า โอเคก่อนอื่นนะคะ เรามาใส่หัวน้ำซุปนะคะ สติ๊กเกอร์สีแดงนะ คือหัวน้ำซุปแจ่วฮ้อนนะคะ อ่า น้ำเดือดแล้วนะคะ ดูความเข้มข้นนะคะ ของน้ำ หัวน้ำซุปนะคะ ว้าว โหหอมมากเลยค่ะ ทะลุวิดีโอแน่นอน เนี่ย อ่า สุดยอดนะคะ อืม เดือดเรียบร้อยนะคะ โอเค นะ เราก็ชอบอะไร เนื้อ เราจะใส่ไปเลยแบบบุฟเฟ่นะคะ อ่า ก็จะ อันนี้เนื้อโคขุนนะคะ ที่จริงเนื้อโคขุนถ้าใส่เนื้อเขาจะ สะบัด จิ้มแล้วก็ ใส่เลยนะคะ อ่า อันนี้แล้วก็จะเป็นสะใบายนางนะ เราจะใส่นะคะปึ๊บลงไป ให้มันเต็มคำ ตามด้วย อ่า สามชั้นนะคะ ปึ๊บ หมดเลย สามชั้น นี้สัน <coughs> โอ้ สันคอ หมูนะคะ ใส่ไป ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือด แป๊บนึง เนี่ย แจ่วฮ้อนเป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะ อ่า เดี๋ยวเราช่วงเรารอ อ่า เราจะ อ่า ชอบผักนิ่มๆนะคะ เราก็จะใส่ผัก อ่า ตามไปเลยนะคะ วันนี้เรามีผักกาดขาว ปึ๊บนะคะ อ่า ใส่เข้าไป ผักกาดขาว แล้วก็มีโหระพานะคะ อ่า โหระพา เพิ่มความหอม มีผักบุ้ง เออ ผักบุ้ง อันนี้ ดีมากเลยต่อสายตานะคะ อ่า ตามด้วย อ่า สิ่งที่ชอบนะคะ เห็ด มัชรูมนะคะ เห็ดลงไป และ วุ้นเส้นนะคะ เพิ่ม คาร์โบไฮเดรตนิดหน่อยนะคะ อ่า อันนี้คือ โอ้ แบบหน้าตามันน่ากินมากเลยนะคะ ทำกินเองที่บ้านสุดยอดนะคะ อ่า เดี๋ยวรอช่วงรอน้ำเดือดเรามาดูนะคะ อ่า ตัวแรก อันนี้สติกเกอร์สีชมพูนะคะ จะเป็น น้ำจิ้มหวานนะคะ อ่า หวานสูตร สูตรนี้เป็นสูตรที่เราคิดค้นเข้มข้นพิเศษเลยนะคะ ตัวนี้ อ่า อ่า มาดูนะคะว่า จะเข้มข้นขนาดไหน อ่า เราจะเทให้ดูเลยนะคะ ปึ๊ด ว้าว นี่คือความเข้มข้นนะคะ ไม่มีที่ไหนเหมือนนะคะ มีของครัวคุณนาถ ที่เดียวนะคะ ครัวคุณนาถนี้สั่งได้เลยนะคะ ทางเพจครัวคุณนาถหรือ อ่า ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ อ่า ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะสำหรับ อีสานบ้านเรานะคะ ก็คือ อ่า น้ำจิ้มขมนะคะ โพยคำนะ นี่สุดยอดนะคะ ตัวนี้ก็ อ่า มาดูความเข้มข้นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวทีโชว์หน่อยนิดนึงนะคะ โอ้โห เทไม่อยากลงเลย เข้มข้นมาก อันนี้คือ น้ำจิ้มขมนะคะ โพยคำดูนะคะ สุดยอดเลย อ่า เรียบร้อยนะคะ อ่า เราก็เนี่ยได้แล้วนะคะ อันนี้น้ำจิ้มขมนะคะ สังเกตสติกเกอร์นะคะ จะเป็นสี สีฟ้านะคะ ตัวนี้น้ำจิ้มขม น้ำจิ้มหวานจะเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนหัวน้ำซุปก็จะเป็นสีแดงนะคะ อ่า สามขวดนี้มีติดบ้านไว้อุ่นใจตอนที่หิวนะคะ อ่า ตอนนี้หม้อเรากำลังเดือดนะคะ โอ้ สุดยอดนะคะ ได้แล้ว อ่า เราจะหาเอาส่วนไหนดี เอาน้ำจิ้ม อ่า เราจะใช้น้ำจิ้มหวานก่อนนะคะ ตอนนี้ อันนี้น่าจะเป็นส่วนสันคอนะคะ สันคอหมู อ่า ดูนะคะ ดู โอ้ สุดยอดนะคะ เนื้อเด้งๆเลย ดึมๆๆนะ เดี๋ยวไปชิมกันนะคะ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรา อ่า เดี๋ยวอีก อีกอันนึงนะคะ ตัวนี้น้ำจิ้มหวาน เหลืออีกตัวนึง อ่า นี่ไม่ ไม่แนะนำไม่ได้นะคะ เป็นน้ำจิ้มขมนะคะ เอา เนื้อมันเล็กไปนะคะ เอาตัวนี้ก็ได้ เนื้ออะไรก็ได้นะคะ ที่อยู่ในหม้อเราใช้ได้หมด นี่ อันนี้สันคอเหมือนกันนะคะ จะให้ดูเวลากินนะคะ คนที่ชอบแบบคำใหญ่ๆโป่งๆเขาเรียกนะคะ ภาษาอีสาน ย่า นี่ โอเค วันนี้นะคะ เราก็จะไปชิม เอ่อ แจ่วฮ้อนเราก่อนนะคะ เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราเจอกันนะคะ คลิปหน้าก็ว่าจะเป็นเมนูอะไรนะคะ ที่เราจะนำเสนอ โอ้ย หอมมากนะคะ ไป โอเคค่ะ บ๊ายบาย